ค่ะ
มาอยู่ตรงนี้จ้า
อ่ะไปงั้นฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ไปต่อค่ะทำงานต่อ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะเอาอีกข่าวโบกี้ขา
ค่ะ
งานวันนี้ค่ะซัมซุงค่ะเราโอ้โห perform มันเป็นทีสุดๆอ่า
จัดใหญ่จัดเต็มมากพวกเรา เพราะว่าจริงๆ โชว์เนี้ยค่ะพิเศษมากเพราะว่าพวกเราอ่ะให้น้อง GalaxyAI ผู้ช่วยของเราเป็นคนคิดให้
อ่า
คือตอนที่ของของของแกคือเขาคิดให้เหมือนกันใช่ปะ
คิดให้แบบคิดให้จริงๆอ่ะทั้งแบบคือจริงทำหลายอย่างมากทั้งช่วยคิดโชว์ทั้งช่วยคิดรูปแบบโชว์ทั้งช่วย
เออ ใช่ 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 คิดชุดก็มีนะ
ใช่คิดคิดชุดได้คิดชื่อวงได้คิดคอนเซปต์ได้รวมถึงแบบสามารถแต่งเพลงได้ด้วย
ใช่ ใช่
แล้วแต่งได้จริงๆเพราะว่า
ใช่
อันนี้คือวันที่ไปถ่าย ad ของซัมซุงเนี่ยคือได้เพลงจริงๆจาก GalaxyAI จริงๆ
อันนี้เป็น feature ที่เราตอบโจทย์เราเลยหรือเปล่า
ได้
ใช่ค่ะแล้วคือคุยคือจริงๆเราคุยไร้สาระคุยเล่นๆก็ได้อะแต่แต่คุยไปคุยมาประมาณคุยครึ่งชั่วโมงอะได้สามเพลง
ใช่ ใช่
ใช่
ใช่
โหรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์คนทำงานคนรักงานแล้วก็รวมถึงคนแบบคนชอบความแบบถ่ายรูปแต่งรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าชีวิตไม่ต้องเสียเวลาแต่งรูปยี่สิบชั่วโมงแล้ว
ใช่ ใช่
และ เอ ไอ ก็พาน้องเนยขึ้นมาอยู่
ใช่
ใช่ค่ะ ชื่อวง Inky B Inky B เออ
เราวงใหม่
พี่บีเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่
ก็กูวงใหม่เลย
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างกับการพูด
คือตอนตอนแรกอะค่ะ
กับการ
ก็คิดว่าแบบเราเราถามแหละว่าเนี่ยมีศิลปินนี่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 บ้างนะแบบคิดโชว์ให้หน่อยแล้วก็คิดความพิเศษให้หน่อยเขาบอกว่าลองฟอร์มวงเป็น girl group ดูสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าฟอร์มเป็น
อ่า
girl group อาจจะชื่อวงอะไรเขาก็เลยบอกเขาก็ list มาให้เยอะมากเลยค่ะ แล้วคำว่า Inky B เนี่ยมันแบบดูแบบเฮ้ยดีมันแบบมันดูติดหูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เขารู้จริงๆอ่ะแล้วเขาก็ช่างที่จะคิดไอเดียนี้ให้เรา
ใช่
ไม่แน่อนาคตอาจจะเห็นอิงกี้บีเดบิวต์
อ่ะ
อ่า
ไม่แน่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าใครชอบฟังก์ชันนี้ก็อย่าลืมใช้ Galaxy นี้
ใช่ค่ะ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ค่ะ มีมีเหมือนกันนี่
อ่าค่ะทำยิงหน่อยค่ะเมื่อกี้ได้ร้องเพลงกับพี่ตูนด้วย
ค่ะ
และตอนนี้ก็จะเป็น guest ในคอนเสิร์ตใส่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เอ่อเมื่อกี้ได้ลองเป็นโชว์พิเศษกับพี่ตูนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ขึ้น guest เป็นเอ่อของคอนเสิร์ต B-side ของพี่ตูนด้วยค่ะ เดือนเมษายนนี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นเพราะว่าจะบอกว่าหนูก็แบบฟังเพลงพี่ตูนมาตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็พี่ตูนเขาแบบสุภาพมากแบบมาก ๆเลยตัวเจอตัวจริงครั้งแรกเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาซ้อมกันแล้วก็พี่ตูนน่ารักมากเหมือน อิงครับตรงนี้อันนี้คือเขาพูดกับหนูแบบน่ารักมากเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจได้ร้องเพลงกับหนึ่งคนที่เราแบบว่าตั้งใจฟังเพลงมาตั้งแต่เด็ก
แต่พี่ตูนเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเกรงมากเขาบอกว่ารู้สึกไรว่าเขาร้องเพลงสั่นตลอด
จริงเหรอ
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาเกรงมาก
ใช่ใช่ไม่ว่าสัมภาษณ์อย่างนั้นจริงๆ
เหรอคะ
เขาตื่นเต้นมากที่ใจร้องเพลงกับอีก
ใช่เขาตื่นเต้น
หนูก็ตื่นเต้นเพราะว่า หนูก็พี่ตูนว่าพี่ตูนคะหนูแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆคอนเสิร์ต B-Side อ่ะเคยไปดูป่ะ คืออิงก็เคยไปดูตอนแบบสมัยมัธยมเลยอะค่ะ
อ่า
แล้วตอนนั้นอะก็รู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่เราประทับใจมากอะไรเงี้ยแล้วก็พอพอมันผ่านมาเรื่อยๆแล้ววันเนี้ยเรากำลังจะได้ขึ้นไปยืนบนคอนเสิร์ตที่แบบเราเคยไปดูอะไรเงี้ยแล้วพี่ตูนก็บอกว่าอุ้ยตอนนั้นแบบที่นี่ที่นี่ใช่ไหมบอกว่าใช่แล้วตอนนั้นน่ะหนูแบบว่ายังอยู่มัธยมอยู่เลยพี่ตูนบอกว่าโอ๊ยดีใจมากที่ได้มาขึ้นด้วยกันอะไรเงี้ย
ก็จะได้เห็น
ใช่ตื่นเต้นค่ะ
ค่ะสำหรับโบกี้ค่ะต้องถามหน่อยตอนนี้งานเพลงก็คือกำลังแบบว่ามาแรงมากแต่ละเพลงของเรา มี plan ทำอะไรต่ออีกไหมคะ
มาแรกเหรอ
ปีปีนี้จะมีคอนเสิร์ตไหมอะโบกี้จริงๆ
แรง
เออ
แล้วอ่ะเราจะมีอีกไหมปีนี้สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่
จริงๆโบคิดว่าน่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ถ้าโบทำทันเพราะว่าแบบโบอยากจะไปทำโชว์ direct เอง
อ่า
อยากอยากจะทำเองหมดเลย
อุ้ยอันนี้มันยากเลยนะถ้าถ้าทำโชว์ direct เองอ่ะมันต้องกำหนดทุกอย่างเลยอ่ะ
นั่นสิ
ยากยากยาก
ก็เลยยังไม่มีไง
อ่าที่จริงเราทำไมเราคิดว่าจะต้องทำถ้าเกิดว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ต้องต้องทำโชว์ direct เองอะไร
คือคือจริงๆถ้า plan ไว้จะอยากมีช่วงปลายปี ช่วงแบบกันยาตุลาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทัน
อ่าเรามีแผนเรามีคิดอะไรภาพอะไรไว้ในหัวถึงคิดว่าต้องทำโชว์ direct เองเนี่ย
เอ่อคิดว่าคิดว่าอยากเป็นคอนเสิร์ตที่แบบเหมือน ด้วยตัวเองแบบสั่งสั่งแบบสั่งการด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบทุกอย่างแบบทุกอย่าง
อ่า
ไว้กับตัวเอง แล้วก็แบบจะได้เป็นครั้งแรกที่น่าจะแจกจ่ายผลงานอะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนู
แต่แต่การทำงานทั้ง
หนูกำลังเครียดอยู่เนี่ย
แต่การทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนี่มันยากนะเวลาบนเวทีคอนเสิร์ตจริงๆอ่ะมันจะมันจะควบ control ยังไง
จะทำเองหมดเลย
นั่นสิคะ
เออ
GalaxyAI อาจจะช่วยได้
เออ
อ่าเป็นผู้ช่วยไงผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยหนูได้
เออเห็น
แล้วแล้วคอนเสิร์ตต้องเซ็กซี่
เออเห็นบอกว่าจะแบบเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวแบบ
อยู่แล้วป่ะ
เฮ้ยเห็นมาจากไหนคะ
อ่าเห็นบอกว่าอยาก
จริงๆโบอ่ะคือที่ผ่านมาที่แบบเวลาโบแต่งตัวที่อาจจะเห็นว่าแบบลุคเซ็กซี่ใช่ไหมคะจริงๆแล้วคือโบไม่ได้
อ่า
plan ว่าโบจะต้องเซ็กซี่หรืออะไรแบบนั้นนะแต่ว่าโบแค่มีช่วงหนึ่งของชีวิตที่ปกติเราใส่แบบคือแต่งตัวเรียบร้อยมาตลอดแล้วก็มีช่วงหนึ่งอยู่ดีๆมันปลดล็อกว่าเฮ้ยจริงๆหลังเราเป็นรอยแบบหน้าเราเป็นผื่นอะไรเงี้ยเราก็ใส่ได้ผิวเราไม่ได้แบบตรงตาม beauty standard เราก็สามารถใส่ได้ก็เลยรู้สึกว่าเราแต่งตัวยังไงก็ได้เมื่อเราได้ทำสิ่งนี้แล้วมันจะดูสวยขึ้นแหละแต่ทีเนี้ยพอเราโตขึ้นแล้วก็เราก็ต้องแต่งตัวตามสถานการณ์ตามกาลเทศะด้วยรวมถึงแบบหลังๆมานี้ก็รู้สึกว่าแบบเออมีน้องๆติดตามเยอะด้วย
อ่า อ่า อ่า
จริงๆก็ไม่ได้บอกว่าเลิกโป๊หรืออะไรอย่างงี้นะแต่ว่า
เปลี่ยน
รู้สึกว่าเอออยากให้คนเห็นว่าแบบ มันอยู่ที่บทเพลงมันอยู่ที่ผลงาน
อ่า
ไม่ใช่แค่การแต่งตัวการแต่งตัวมันอาจจะเป็นแค่หน้าปกที่ยังทำให้คนแบบอยากเข้ามาดูหรือเปล่าแต่สุดท้ายไม่ว่าจะแต่งตัวแบบไหน ก็ยังนำผลงานแบบยังตั้งใจทำผลงาน
แต่ว่าก็จะแบบแซ่บน้อยลงจริงๆแล้วแหละ
หนูไม่กล้าพูดอ่ะ
ไม่มีทางหรอก
อาจจะเปลี่ยนเป็นแนวใสๆกัน
อิงอิงจะลองบ้างไหม
หนูไม่มี
ไม่มีทาง
สลับกันไหมคะสลับกัน
เออ
อะไรนะคะ
เราเราลองดูไหมอิงจะลอง
ไหมสลับกันไหม
no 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 หนูแบบว่าอาถ้าธรรมดา four queen หนูคือแบบว่าแขนยาวขายาวตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อ่า ใช่
แต่ว่าก็จริงๆก็ชอบนะเวลาเพื่อนๆแบบมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็รู้สึกว่าเออเห็นเพื่อนๆใส่แล้วสวยเราก็แบบ happy
จะจะลองสักครั้งไหม่เผื่อปลดล็อกอะไรในในความรู้สึกเออปลดล็อกตัวเองอะไรเงี้ย
อย่าเลย <laughs> แต่ว่าแต่ว่า
ก็มีเบรก
ใช่เขาอาจจะแบบมั่นมั่นใจในแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาโบแต่งแบบเวลาโบแต่งแบบสมมติโบแต่งเซ็กซี่อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะแต่งไปทุกที่นะคะมันชีวิตประจำวันเราก็ยังเสื้อยืดกางเกงยีนทั่วไปแต่หมายถึงว่าเวลาเราโชว์เราก็อยากแบบว่าอยากทำอะไรที่เรามั่นใจที่มัน
เออใช่ใช่
match กับโชว์มากขึ้นและทำให้แบบส่งเสริมเราในแบบนั้น
อ่า อ่าโบโบโบเรื่องเรื่องที่โอ๊ตได้รับออกมาชี้แจงก่อนหน้านี้โบเองอยากบอกอะไรบ้างไหมคะ
โอ้ไม่ไม่มีอะไรจะบอกเลยค่ะ แบบว่าแบบหมายถึงว่ามันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของของพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเหมือนทางค่ายแค่แค่แจ้งแค่แจ้งในช่วงนั้นที่แบบอาจจะมีกระแส ว่าเป็นเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สร้างความสบายใจให้กับโบยังไงบ้าง
แต่ว่า
ให้เหรอให้ฟัง
จริงๆจริงๆไม่ไม่ไม่ทราบเลยอ่ะเพราะรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบเรื่องเรื่องค่อนข้างค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องส่วนตัว
เราก็ต้องเล่า
เข้าแล้วครับ
แบบ ใช่
ได้ได้ได้คุยกับพี่แตมบ้างไหม
ไม่ไม่ได้คุย
ทางทางค่ายบอกกับโบยังไงบ้างกับ
เออจริงๆเขาก็บอกว่าเออไม่แบบว่าก็ทำตัวตามปกติเพราะว่าแบบหมายถึงว่าแบบมันเป็นเรื่องราวที่แบบเราเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่า ปล่อยให้ดำเนินไปแล้วเอาการดำเนินไปก็สุดท้ายแล้วแบบว่าถ้าเจ้าตัวหรืออะไรเงี้ยเขาแบบออกมาชี้แจงเองก็แบบ ไม่เออเราก็อยู่เฉย
feedback คนเข้าใจผิดมาหาโบบ้าง
ๆมีมีนะคะ
โบเองเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแบบมันเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราแต่ว่าเออมันก็มาโดน
เราไม่หน่อย
จริงจริงๆไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเราเราแบบว่าเราเราเราก็ไม่ได้ทำอะไร <laughs> แต่ว่าเราเราโอเคใช่ก็ก็แบบเออ
อืม
ก็เป็นห่วงทุกฝ่ายค่ะ ค่ะ
โอเค
ด้านพี่อิงเหรอฮะด้านพี่อิงล่ะครับมีเกี่ยวข้องกับอะไรแบบโดนเรื่องผลกระทบกับเราไหม
ค่ะ มันโดนโยง ไม่ไม่มีค่ะใช่ก็จริงๆก็เป็นเป็น กำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอิงไม่ได้แบบไม่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องค่ะใช่
ใช่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
รู้สึกไงว่าพอมันเป็นข่าวปุ๊บมันสะเทือนไปทั้งวงการนักร้องเลยหลายคนก็จะมองภาพนักร้องเปลี่ยนไป คิดว่ามันมีผลกระทบกับอาชีพเราไหมอะ
อืมจริงๆอิงว่าไม่มีนะคะจริงๆพวกเราก็เป็นอิงว่าศิลปินนักร้องหรือว่าทุกๆคนนะเป็นเหมือนคนที่เป็นบุคคลธรรมดากันทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีทั้งด้านที่เราอยากโชว์ให้ทุกคนเห็นหรือว่าเราอาจจะไม่ได้โชว์ให้ทุกคนเห็นคือหนูว่าอย่างหนูอย่างเงี้ยหนูหนูเป็นคนที่ทุกคนมองว่าสดใสแต่จริงๆหนูอาจจะมีมุมที่เศร้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน
ไม่มี
<laughs> มุมที่แบบว่ามุมีที่
เธอไม่ม
negative ในตัวในตัวเองที่แบบว่าเอออารมณ์เสียอะไรก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันเหมือนแบบว่า เราเราเหมือนทำงานผ่านเสียงเพลงเนาะเราก็อยากให้ทุกคนแบบโฟกัสผ่านเสียงเพลงค่ะ ก็คิดว่าพี่ๆน้องๆในวงการทุกคนอ่ะเป็นเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเพื่อแฟนคลับเพื่อแฟนเพลงแหละค่ะ ก็ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ support ตลอดเนาะแล้วก็
ใช่
สำหรับเรื่องนี้ก็จริง ๆ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเราก็รู้สึกว่า
ใช่แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ในทุกฝ่ายทุกคนเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างใน part ของมิ้มกับโบกี้พอมันเป็นข่าวเนี้ยมันกลัวไหมว่าคนจะสนใจข่าวมากกว่าผลงานเพลง
เออ
ไม่กลัว
ไม่นะคะไม่กลัวค่ะ
กลัวมันมีเอฟเฟกต์ขนาดมาสำหรับเราสองคนถ้ามันถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วมันจะไปโฟกัสที่ข่าวมากกว่าผลงานเพลง
อ่า
คิดว่าเรื่องข่าวบางอย่างอะแบบบางอย่างที่เป็นเรื่องส่วนตัวของตัวบุคคลนะคะสุดท้ายมันอาจจะมาแค่แบบอาจจะมาแค่ระยะหนึ่งแล้วสุดท้ายมันก็จะผ่านพ้นไปแบบเหมือนอารมณ์ของแต่ละคนที่ต้องแบบจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
อ่า
รู้สึกว่ามันแบบคนละส่วนกับเรื่องของผลงานหรือแบบเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลยรู้สึกว่าเออก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืมอย่าง
ก็แสดงว่าคนสมัยนี้แยกแยะได้ว่าเสพผลงานมากกว่าอะไรอย่างนี้
หนูคิดว่า
แล้วแล้วแต่คนเนาะ
หนูคิดว่า
เออเพราะว่าอย่างอย่างก่อนหน้านี้มันมีแฟนคลับ
ก็แล้วแต่คนน่ะ
อย่างก่อนหน้านี้มีแฟนคลับที่เขาบอกว่าไม่กล้าแบบฟังเพลงต่อเลยเพราะว่า
อ๋อหนูเข้าใจนะ
เขียนเรื่องราวจากชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาเขาดูข่าวจนเขาอินจนเขาไม่มาดูผลงานเหมือนนักแสดงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หนูก็ก็เข้าใจนะคะ จริงๆแล้วอิงคิดว่าเวลาที่เราเสพผลงานศิลปะอะมันแล้วแต่อยู่แล้วว่าเราจะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรคืออิงว่าไม่มีถูกไม่มีผิดที่คนจะชอบหรือไม่ชอบเพราะเหตุผลอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันแบบเรามีหน้าที่ทำเพลงเราก็ทำเพลงที่ดีที่สุดแต่ว่าคนฟังจะฟังหรือว่าจะตัดสินยังไงอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับผู้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มีหลายส่วน
ก็จริงๆเราเคารพซึ่งกันและกันใช่
มันมีหลายส่วนให้เลือกเสพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอะอย่างบางคนเสพผลงาน อย่างบางคนเสพเอ่อไลฟ์สไตล์อย่างบางคนเสพการแต่งตัว
ไลฟ์สไตล์อ่า
หรือบางคนอาจจะแบบว่าเอ่อศึกษาลักษณะนิสัยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเอ่อคนที่แบบแบบอาจจะผิดหวังมาก
เออ
ก็แปลว่าแบบเลือกเลือกเสพมากอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าแล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคนว่าเขาจะดูที่จุดไหน
อืม
แต่ว่าสำสำหรับโบก็แบบหมายถึงเราก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็อยากให้ทุกคนเสพผลงาน
คือ คือส่วนอิงอิงคิดว่านะจริงๆแล้วเราก็คือมีหน้าที่ทำเพลงเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คืออิงอิงเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะดูเราแล้วก็เป็น inspiration แบบหลายๆอย่างในชีวิตอะไรเงี้ยสิ่งที่อิงทำทุกวันนี้ก็คือเหมือนเราตั้งใจทำให้ดีที่สุดแหละในทุกๆ part ไม่ใช่แค่ part เพลงใน part ของการทำงานใน part ของการที่แบบน้องๆเห็นเราเป็น inspire หลายๆอย่างแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเกียรติมากเลยที่เขาเห็นเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากทำให้ดีที่สุดในทุก part ก็ก็จะทำให้ดีที่สุดต่อไปจะแบบจะตั้งใจใช้ชีวิตละกันค่ะเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ผิดหวังอ่ะเออ
เรารู้สึกอยากดี เรารู้สึกอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันน่ะ
เออ
เพื่อเพื่อที่จะให้คนที่ติดตามเราอาจคือเราอาจจะพูดได้ว่าก็ฟังเพลงสิแบบว่าก็ติดตามผลงานไม่ต้องติดตามอันนี้แต่ว่าจริง
เออ
ๆหมายถึงลึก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 มันรู้ว่าบางคนเขาอาจจะติดตามเรามากกว่า
มันก็ใจเขาใจเรา
อ่ะ
นั้นไงจริง ๆ เราก็มันเลยทำให้เขาเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น
อ่า
อ่
อ่
ในทุกๆ
า
าอยากให้มุมมองเป็นแรงบันดาลใจอ่ะ
วันเลย
insert ค่ะมองกล้องกลางค่ะ
สวยว่า
กล้องแดงค่ะ
สวยค่ะ
ก็แดงไม่ทันแล้วก็
ก็เดี๋ยวรอตัดสินนะคะยืนจับมือคู่กัน